สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆนะมาทำความรู้จักกับต้นเล็บครุฑนะคะ ซึ่งเล็บครุฑวันนี้ที่มะนาจะจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ มีอยู่สามชนิดด้วยกัน เพราะว่าเป็นสามชนิดที่บ้านมะนาปลูกเอาไว้นะคะ ต้นเล็บครุฑจริงๆแล้วเนี่ยเขามีมากกว่าหนึ่งร้อยชนิดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการปลูกต้นเล็บครุฑไว้ในบ้านเนี่ยถือเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ โดยใบของเขาอะค่ะ ใบของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆของเล็บของพญาครุฑนะคะ ตามความเชื่อโบราณเนี่ยเชื่อว่าบ้านไหนนะคะ ปลูกต้นเล็บครุฑเอาไว้นะคะ จะช่วยปกป้องคุ้มครองอันตรายต่างๆนะคะได้นะ เพราะฉะนั้นการปลูกเล็บครุฑในบ้านเนี่ยถือเป็นการปลูกไม้มงคล แล้วก็ช่วยปกปักคุ้มครองบ้านเราให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขด้วยนะ สำหรับต้นเล็บครุฑที่มะนาจะมาแนะนำในคลิปนี้นะคะ มีต้นอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปนี้กันเลยนะจ๊ะสำหรับต้นแรกนะคะที่มะนาจะแนะนำนะคะ อันนี้นะคะเป็นเล็บครุฑกระจกนะคะ นี่ลำต้นเขาจะสูงใหญ่เป็นไม้พุ่มที่สวยงามมากๆเลย ต้นนี้มะนาปลูกมาประมาณเกือบสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็มะนาก็ได้ขยายพันธุ์เขาแจกจ่ายไปแล้วหลายต้นเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะเนี่ยค่ะ เล็บครุฑกระจกใบเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ สวยงามมากๆ ความสูงของเขาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้มะนาวเลี้ยงในกระถางนะคะ แล้วก็ปลูกไว้หน้าบ้านเลย ตรงประตูทางเข้าบ้านเลยสวยมากเรามาดูต้นที่สองกันนะคะ ต้นที่สองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเล็บครุฑใบผักชีนะคะ นี่ลักษณะต้นของเขาก็จะเป็นไม้พุ่มเหมือนกัน ใบของเขาจะมีลักษณะเนี่ยค่ะ เวลาแตกใบอ่อนออกมาเนี่ย ลักษณะเขาคล้ายๆใบผักชีอะค่ะเขาก็เลยถูกเรียกว่าเล็บครุฑใบผักชี ซึ่งต้นนี้มะนาวเนี่ยตัดมาปักชำนะคะ เป็นไม้ เป็นแบบเล็บครุฑแคระนะคะ เดี๋ยวมะนาวจะให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้ใบเขาสวยมากเลยอะค่ะ เขาเลี้ยงดูง่ายนะ รดน้ำอาทิตย์ละครั้งยังอยู่ได้เลยอะค่ะ บางทีใบเขาสลดไปแล้วนะบี บางทีมะนาวเลี้ยงเราก็แบบว่าลืมรดน้ำต้นไม้หรือว่าไปไหนแบบเราก็ลืมเนี่ย หลายๆวันแล้วไม่ได้รดน้ำแล้วใบเขาก็สลดอะ คือคอตกแล้วอะ พอกลับมารดน้ำนะคะ เขาก็แบบชี้ฟูขึ้นมาเหมือนเดิม เลี้ยงง่ายมากๆ เดี๋ยวมะนาวไปให้ดูต้นที่มะนาวได้แบบว่าตัดมาปักชำเอาไว้นะ เนี่ยค่ะ เป็นต้นที่มะนาวปักมา ตัดมาปักชำเอาไว้ในกระถาง ก็แค่ตัดกิ่งที่เราดูว่าเขาน่าจะแข็งแรง แล้วก็ มาชำไว้ในกระถางโดยที่แบบว่าไม่ได้ควบแน่นไม่ได้อะไรเลยอะนะคะ ทิ้งเขาไว้ในที่ร่มรำไรเนี่ยค่ะ เขาก็จะโต แตกกิ่งมาประมาณเนี้ย อันนี้ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนเหมือนกัน ต้นที่สามที่จะมาแนะนำในวันนี้ อันนี้เลย สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเล็บครุฑใบด่าง นี่ เห็นไหมเอ่ย ลำต้นเขานะคะจะคล้ายๆกันเลยนะของทุกสายพันธุ์นะคะ แล้วก็ใบเขาอันนี้ก็จะคล้ายๆกับเล็บครุฑใบผักชีเลย แต่แค่ว่า ใบเขาด่าง สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับต้นเล็บครุฑที่มะนาวแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักในวันนี้นะ ถ้าใครสนใจอยากมีปลูกไว้ประจำบ้านนะคะ เป็นไม้มงคลที่ควรจะมีนะคะ ไปหาซื้อมาไว้ได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะมะนาวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า